สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 162 ประเด็นสาระในคลิปนี้ก็คงเป็นประเด็นตามเอกสารเนี่ยแหละนะครับก็เรื่องของต้นทุนการผลิตอันเนื่องมาจากมีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านครับได้มีโอกาสพูดคุยกันและก็อยากจะ มีมุมมองในเรื่องของความเห็นในลักษณะของ การลดต้นทุนการผลิต ก่อนอื่นนะครับพี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจในลักษณะว่าเรา ปลูกทุเรียนเราทำทุเรียนเป็นอาชีพ เป็นผลไม้เป็นพืชเศรษฐกิจ ซึ่งเป้าหมายสำคัญก็คือผลตอบแทนนั่นก็คือรายได้ที่อันพึงจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูในแนวทางคือในช่วงเวลานี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการตลาดที่มีมูลค่า ปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้ ในส่วนของราคาทุเรียนเฉลี่ยแล้วก็ไม่ต่ำกว่า100 บาท หรืออาจจะมีต่ำกว่าสำหรับผู้ที่ไม่ได้คุณภาพ อันนั้นเป็นเรื่องที่เราเห็นภาพเพราะฉะนั้น ในส่วนของสาเหตุที่พี่น้องเกษตรกร มีมุมมองในเรื่องของการอยากจะลดต้นทุนการผลิตอันนี้ก็อยู่ที่ในแนวคิดของพี่น้องเกษตรกรแต่ว่า เราก็ต้องมามองว่า ในเมื่อณเวลานี้เนี่ยทุเรียนมีมูลค่ามีราคาที่สูงมาก สิ่งที่เราควรจะมองก็คือการมองไปสู่เป้าหมายทำให้ทุเรียนเหล่านี้มีคุณภาพ ทั้งในด้านของปริมาณ หรือในด้านของผลตอบแทนก็คือราคา อันนี้คือในส่วนของมุมมองของผมเอง เพราะฉะนั้นในส่วนของกรณีที่พี่น้องเกษตรกรจะมีแนวคิดในเรื่องของการลดต้นทุนอันนี้เราก็ต้องยอมรับในแนวคิด ท่านอาจจะเลือกในแนวทางใดก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรอินทรีย์การใช้ชีวพันธุ์ชีวภาพหรือจะเป็นปุ๋ยหมักแห้งหมักน้ำอะไรก็แล้วแต่แต่ในเมื่อกรณีการเลือกแนวทางตรงนั้นเนี่ย ท่านต้องเข้าใจครับว่าสิ่งที่ท่านจะได้รับนั่นก็คือน้ำหนัก และก็คุณภาพที่ลดลง อันเนื่องมาจากอะไรอันเนื่องมาจากเราปรับเปลี่ยนโครงสร้าง การที่ทุเรียนจะมีผลผลิตออกมาได้ให้กับเราอย่างดีมีคุณภาพเนี่ยมันก็ต้องมาจากรากฐานของใบที่สมบูรณ์ใบที่สมบูรณ์ก็มาจากกลุ่มของปัจจัยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมดินน้ำอาหารอากาศแร่ธาตุต่างๆเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะเลือกในแนวทางตรงนี้ เท่ากับว่าเราก็เป็นการลดต้นทุน ลดแรงงานแต่บางครั้งมิใช่นะครับอาจจะต้องเป็นการใช้แรงงานจัดการเพิ่มขึ้นก็ได้ แต่เราก็จะได้ในส่วนของ ราคาที่อ่อนตัวลงเมื่อหักแล้วพี่น้องเกษตรกรพอใจเราก็เลือกในแนวทางนั้น แต่สำหรับในส่วนของสาระในคลิปนี้ ผมย้ำว่ากรณีของการลดต้นทุนในความหมายของเรานั้นก็คือยังคงรักษาผลผลิตให้คงเดิม คำว่าคงเดิมก็หมายความว่าเราเคยได้ผลผลิตปีที่ผ่านมาในทุกๆปีเนี่ย เท่าไหร่ ผมยกตัวอย่างเช่น บางสวนนะครับที่ผ่านมาอาจจะได้ 70-80 ตัน แต่มองมาถึงปีการผลิตที่ผ่านมาสภาวะอากาศแปรปรวนมาก เราใช้ปัจจัยหลายอย่างครับแต่ผลผลิตกลับหายไปกว่า 30% อันนั้นก็คือภัยธรรมชาติ ซึ่งไม่ได้อยู่ในสาระประเด็นตรงนี้ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าในส่วนของตัวเลขนะครับผมเองนั้นขออนุญาตนำเรียนว่านี่เป็นตัวเลขที่เราทำการรวบรวมศึกษามาในช่วงของ 3-4 ปีที่ผ่านมา และก็เป็นตัวเลขที่พอมีแหล่งยืนยันได้จากหน่วยราชการและจากพี่น้องเกษตรกรเราพอสรุปเป็นคร่าวๆนะครับท่านอาจจะไม่เห็นด้วยกับตัวเลขนี้ก็ไม่เป็นไร แต่นี่คือตัวเลขที่เราพอจะประเมินได้ก็คือ ทุเรียน1กิโลกรัมเนี่ยเราจะใช้ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ25 บาท หรืออาจจะเป็นจำนวน 2,000 ถึง 2,500 บาทต่อต้น อันนี้คือ ดูแลในระดับปานกลาง ทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อว่าในต้นทุนเหล่านี้เนี่ยเราแยกเป็นค่าใช้จ่ายที่เราไม่สามารถจะลดได้ คือค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ค่าซ่อมบำรุง ค่าน้ำค่าไฟค่าวัสดุต่างๆอันนี้อยู่ประมาณ 30% ส่วนที่เป็นเรื่องที่เราให้ความสนใจคือเราอยากจะใช้ปัจจัยให้น้อยลง หรือเราจะไม่ใช้อันนั้นอยู่ที่ดุลพินิจแต่ปัจจัยเหล่านี้ประกอบไปด้วยอะไรก็คือปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีค่าสารเคมีในกลุ่มฮอร์โมนสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชกลุ่มอาหารเสริมกลุ่มสารกระตุ้นกลุ่มสารทางใบอันนี้คือกลุ่มเหล่านี้เนี่ยจะเป็นต้นทุนประมาณ 35% ตรงนี้สิครับเราสามารถที่จะ ลดการใช้ได้คือลดต้นทุน เราจะลดอย่างไรเดี๋ยวรายละเอียดมันก็จะมีอยู่ ส่วนที่2ค่าแรงงานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30% เพราะฉะนั้นใน 30% เนี่ย เราลดได้ไหม จากงานศึกษาที่ผมได้พยายามทำมาตลอดเรายืนยันได้ว่าเราสามารถลดค่าใช้จ่ายในด้านของแรงงานตรงนี้ได้และลดได้มากด้วยนะครับจะเป็นแรงงานในครอบครัวหรือแรงงานจ้างก็แล้วแต่อันนี้เราไม่ลงไปรายละเอียด สิ่งที่เรายกตัวอย่างให้เห็นอย่างเช่นกรณีการตัดแต่งกิ่ง เราก็ตัดครั้งเดียว กรณีการตัดแต่งแขนงเราก็ตัดแค่เพียงครั้งเดียว กรณีของการตัดแต่งดอกที่เคยตัดแต่ง 2-3 ครั้งเราก็ตัดแต่งเหลือแค่ครั้งเดียว กรณีการตัดแต่งผลจาก3ครั้ง4ครั้งเราก็เหลือแค่2ครั้ง ฉะนั้นในส่วนของค่าแรงงานตรงนี้ก็คือยกตัวอย่าง ส่วนในด้านของค่าแรงงานในการดูแลบริหารจัดการในการพ่นปัจจัย ถ้าเราใช้ปัจจัยอย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพถูกจังหวะเวลา แรงงานที่เราพ่นเหล่านี้ก็จะลดลงเพราะว่าปัจจัยเหล่านี้มีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นในเรื่องของบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปเปลี่ยนเป็นแนวทางในของการใช้ของชีวพันธุ์ในการใช้เกษตรอินทรีย์หรือชีวภาพอะไรก็แล้วแต่ บางครั้งเราไปลด ต้นทุนตรงนั้นแต่เราอาจจะต้องใช้แรงงานการจัดการที่เพิ่มขึ้น สิ่งที่เป็นส่วนสำคัญที่พอเป็น คำตอบได้ก็คือ ผลผลิตที่ออกมา จะกลายเป็นผลผลิตที่ ได้คุณภาพนั้น มันจะต้องมาจากองค์ประกอบในด้านของคุณภาพของใบ ฉะนั้นปัจจัยที่เราใช้เนี่ยมันจะมีอยู่2ส่วน ผมนำเรียนนะครับว่าในปัจจัย 35% เนี่ยส่วนที่1คือส่งเสริมการเจริญเติบโตหรือปัจจัยเชิงพัฒนาประกอบไปด้วยในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีปัจจัยปุ๋ยทางใบฮอร์โมนธาตุอาหารพืช แต่ในส่วนที่2ก็คือกรณีของการปกป้อง คุ้มครอง ไม่ให้ ทุเรียนของเราเสียหายมันก็จะมาจากสารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชบางครั้งก็มีเรื่องของฮอร์โมนและบางครั้งก็เป็นเรื่องของธาตุอาหารพืชซึ่งถือว่าเป็นเรื่องของสาระสำคัญที่จะไปช่วยลดความเสียหายในภัยธรรมชาติ เช่นร้อนแล้งหนาว ดังนั้นในส่วนของตรงนี้แหละครับจึงกลายเป็นเรื่องว่าเราลดได้ครับแต่เราจะต้องเข้าไปทำการศึกษาเรียนรู้ใช้อย่างประหยัดประโยชน์และก็มีประสิทธิภาพนั่นหมายความว่าถ้าเราลดต้นทุน ค่าปัจจัยลงมาสัก 15% เหลือ 20% ค่าแรงงานลดลงไปนะครับเหลือสัก 15% เราสามารถลดต้นทุนได้แต่ สิ่งที่เราต้องการคือผลผลิตคงที่ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วถ้าในกรณีที่เรา จะลดต้นทุนหรือเราจะเพิ่มต้นทุน พี่น้องเกษตรกรครับ ต้องเข้าใจว่าทุเรียนทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นไม้ผลพืชเศรษฐกิจ ไม่ใช่ว่าพอพูดถึงการลดต้นทุนแล้วเราจะไม่ใช้ การที่เราจะวัดว่าต้นทุนเราจะต่ำลง ถ้าเราใส่ต้นทุนเพิ่มเข้าไปแล้วทุเรียนของเราจากกิโลกรัมละ100 บาทเป็น200 บาท นั่นหมายความว่า เราจะมีกำไรที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่ลงทุนคือการเพิ่มต้นทุนเพื่อให้ได้ผลผลิตออกมาในช่วงที่มีมูลค่าอย่างกลุ่มผู้ทำสารหรือกลุ่มหัวธรรมชาติ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องของแนวทางที่เพิ่มต้นทุน แล้วก็เพิ่มผลกำไรจากการประกอบการเราจะไม่นำเสนอตรงนี้ แต่สิ่งที่เรากำลังนำเสนอตรงนี้คือถ้าท่าน จะทำการผลิตทุเรียนในเชิงของการลดต้นทุน มันก็สามารถที่จะทำได้ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เราทำการผลิตทุเรียนในเชิงบังคับ คำว่าบังคับก็คืออย่างเช่นทำสารทุเรียนไม่แตกใบอ่อนก็ทำให้เขาแตกทุเรียนใบไม่แก่ก็ไปหาปัจจัยเร่งให้แก่นั่นคือเชิงบังคับเพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ต้นทุนที่สูงมาก ในกรณีตรงนี้ ถ้าหากว่าเราจะปรับเปลี่ยนแนวคือจากเชิงบังคับมาเป็นเชิง สนับสนุน ยกตัวอย่างเช่น เดือนตุลาคมเขาแตกใบอ่อนเดือนพฤศจิกายนก็พัฒนาใบไปจนถึงเดือนธันวาคมโดยแทนที่เดือน ตุลาพฤศจิกาเราจะใช้ปัจจัยเชิงบังคับ ลงทุนสูงเราก็ปล่อยให้เขาพัฒนาโดยยืดระยะเวลาออกไปอีกเดือนกว่าๆจาก2เดือนเร่งให้ใบแก่เราไม่ต้องทำเราก็ปล่อยเขาพัฒนาไปจนถึงเดือนธันวาพอไปถึงเดือนธันวาอากาศหนาวเย็นสภาพแวดล้อมเหมาะสมเขาก็ออกดอกเท่ากับปัจจัยเร่งใบแก่เร่งสะสมก็ใช้น้อยลงปัจจัยในเชิงส่งเสริมการออกดอกก็ไม่ต้องใช้ เขาก็จะออกดอกได้นี่แหละครับคือในความหมายของการวางแผนที่เราจะลดจำนวนการใช้ต้นทุนการผลิต คือลดจำนวนลงและลดชนิดของการใช้ เพราะว่าปัจจัยเนี่ยถ้าเราจะมองจากพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ผลิต ต้องใส่ปุ๋ยเร่งดอกต้องพ่นสะสมต้องพ่นเร่งใบแก่ เสร็จแล้วก็มาพ่นปัจจัยในการดึงดอก ดึงดอกแล้วยังไม่พอก็ต้องมาใช้ปัจจัยเพิ่มปริมาณดอก ซึ่งปัจจัยทั้ง 2-3 กลุ่มเหล่านี้เราสามารถที่จะลดการใช้ได้ ในอีกแนวทางหนึ่งถ้าเกิดว่าเรามาสังเกตกลไกการตลาดทุเรียน จะเห็นนะครับว่าผลผลิตเดือนมีนาเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยมันก็จะไล่ลำดับมาจากกรณีของความพร้อมของใบ ดังนั้น ถ้าเรามาดูทิศทางการตลาด ยกตัวอย่างปีการผลิตนี้ เดือนเมษายน เราเริ่มพบว่าราคาทุเรียนอ่อนตัวลงมาเพราะอะไรเพราะว่ามีปริมาณผลผลิตเข้าสู่ตลาดมากต่างจากเดือนมีนาคมซึ่งกิโลกรัมหนึ่งเกือบ200 บาทแล้วก็ไล่ต่ำลงมาจนกระทั่งถึง100เศษๆนิดหน่อยพอมาถึงเดือนพฤษภาคมผลผลิตรุ่นนี้ ในตลาดลดลงราคาก็ปรับตัวขึ้น สูงขึ้นมาจนกระทั่งถึง160 170 180 บาทต่อกิโลกรัมซึ่ง เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้แล้วว่าจากนี้ไป ราคาหรือผลตอบแทนของทุเรียนจะขึ้นอยู่กับปริมาณที่เข้าสู่ตลาดดังนั้น ความจำเป็นในเรื่องของการที่เราจะมองจุด ที่จะทำให้ ทุเรียนของเรามีมูลค่าสูงก็คือผลผลิตออกสู่ตลาดในช่วงที่เพื่อนชาวสวนเราไม่มีเราก็อาจจะเลือกว่า ทุเรียนแตกใบอ่อนเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาคนอื่นเขาบังคับน้ำเขาอดน้ำเขาพ่นสะสมเราก็ปล่อยให้พัฒนาไปเรื่อยจนกระทั่งมาถึงเดือนกุมภาถ้าบังเอิญทุเรียนมาพลาดแตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกาเราก็ให้เขาใช้เวลาไปอีก3เดือนมาถึงเดือนกุมภาพันธ์ เราก็มีเทคนิคในการจัดการให้เขาออกดอกก็จะมาเก็บเกี่ยวในรุ่นที่3ที่4ซึ่งเป็นรุ่นที่กลไกการตลาดนั้นเราทราบดีว่ามีผลผลิตน้อย เราก็จะเห็นเลยนะครับว่าต้นทุนในการใช้ปัจจัยการผลิตของเรานั้นลดลง และลดลงได้อย่างมากทีเดียว จะเป็นไปตามในส่วนของหลักการคือใช้ปัจจัยตามบทบาทหน้าที่ของปัจจัยเหล่านั้น ใช้ให้ถูกต้องกับเวลาและใช้ในอัตราที่เหมาะสม เราก็จะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นในตลอดเดือนพฤษภาคมนี้นะครับก็อยากจะนำเรียนว่าวันพุธที่ 17 และวันพฤหัสที่ 18 พฤษภาคม เรามีนัดพบกับบริษัทกว่า 20 บริษัท รายการพิเศษเป็นรายการขนาดถัง 20 ลิตร 3 ถังแถม 1 ถัง ขนาดแกลลอน 5 ลิตร แถม 1 แกล 1 ลิตร หรือท่านที่ สะดวกกับวันที่ 20 พฤษภาคม ซึ่งตรงกับวันเสาร์เราก็จะพบกันที่ชัยพฤกษ์เกษตร Drive to ในส่วนของท่านที่อยู่ทาง ด้านของมะขามนะครับ วันจันทร์ที่ 22 และอังคารที่ 23 เราพบกันนะครับกับ ร้านรายการพิเศษของธนาทรัพย์มะขาม นอกจากนี้ในเดือน มิถุนายนนะครับเราก็จะมีในส่วนของงานเกษตรเอ็กซ์โปของชัยพฤกษ์ขลุงวันที่ 14-15 มิถุนายน ส่วนท่านที่อยู่ทางคิชกูฏอยู่ทางทับไซท่านก็สามารถที่จะรับรายการได้ที่ชัยพฤกษ์ทับไซท่านที่อยู่ทางคิชกูฏ ก็รับรายการพิเศษจากรายการตรงนี้ได้นะครับ ที่ธนาทรัพย์มะขามในวันที่ 12 และ 13 มิถุนายน ซึ่งตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ท่านสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ อย่างเช่นกรณีของปัจจัยอาหารเสริมทางดินทางใบของในแต่ละบริษัทก็จะเป็นรายการ3แถม1 5แถม1ในกลุ่มของกลุ่มยาเชื้อในกลุ่มชีวพันธุ์ ก็จะเป็นรายการ5แถม1เช่นเดียวกันนี่คืออีกแนวทางหนึ่งในการลดต้นทุนการผลิตที่พี่น้องเกษตรกรสามารถจะรับและสัมผัสได้โดยตรงในช่วงของเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนนี้ สวัสดีครับ